สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวรรค์คือเก่าเด้อจ้า สบายดีตอนเช้าเนาะขออภัยพี่น้อง <laughs> ขางนี่ค่ะ อุ่มผ้า <laughs> ไม่มีมือค่ะ ขออภัยด้วยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปตัดลำมัน ให้เป็นท่อนเป็นท่อนพอดีปลูกเนาะพ่อกับแม่พี่สี่เถาพากัน พันลำมันถาอยู่จ้ะ เร็วๆปาลี
ผมก็มาจะมาบอกมันเร็วก่อนได้นี่
นะครับก็ตื่นนอนน่ะนะ
ลูกเจ้าแห้งบ่ทันตื่นซ้ำ
เอาให้ตื่นมันก็ปลุกดิ
ลูกไผลูกมันเด้อเนาะพูดใหญ่มาพันอยู่พี่พี่น้อง
ลูกไปลูกมันก่อน ลูกไปลูกมันถึงกัน
เอามาแซ่ไว้อยู่ข้างเราได้ปลีตาย เปิดแล้วปะแปลงแล้ว
แล้วแล้ว
เมื่อวานนี้ได้ตายผมเอามาแซ่ไว้อยู่ข้างเรา
เดี๋ยวร้อยห้าสิบ ค่าได้นี่ก็
มีแต่แนว
ใช่อันนั้นมันแต่แต่
เราสิไปหาตั้งไว้แล้วก็นั่งพันลำมันก่อนเด้อ
แถวบริเวณนี้มันสูงแล้วเลยบริเวณไปเดินมา
นี่ พันนี่นะเป็นอันมือที่สองแต่ว่าเมื่อวานนี่พันพันเครื่องมือเนาะมือนี้คือสิพันเบิดมือสิแล้วอยู่แม่ฮะ
ฟันขึ้นเรื่อย
แล้วสิมาถามเจ้าบ่จักพอเห็นแล้วโทรหาเขาบ่ได้รับหาก็เห็นวังกี้นี่
อ๋อเท้ากับไปแล้วเขาเห็นร่องหายได้ก็จะเห็นแล้ว ของเขาไม่เดียงสูงอีนี่ได้ร่องของเขาเลย
บ่บ่ บ่สิเอาตัวนั้นบักแรกเอาเนาะแปดบาทเลย
เอาแม่พันให้เบิ่งนะ
แต่ละเขาเอาน้ำประตูแปด
มันเอาเงินให้ละบักหนูน่ะ
อ่ะ
พันลำมันเนี่ยบ่ได้พันง่ายๆเด้อพี่น้อง
อันนี้ล่องกับตั้มเลย
คันพันถึกตามันก็แตกนะคะ
มันเอาเงินหายไป
แล้วมันก็สิบ่ออกอีก
บักหนู
เจ้าเอาเงินให้มันแล้ว
ก็ให้แบบบ่พันยาวเกินไปแล้วก็บ่สั้นเกินไปเนาะ
หาหกตาพอดี
หาหกตาเอาซ้ำพอดีปลูก พันแล้วเราก็สิไปแช่น้ำยาเนาะ
เงินน่ะเสียหนูเอาไป
หลายคนทางฝั่งอีสานก็สิรู้อยู่เนาะเพราะว่าทางฝั่งน่ะปลูกมันหลายเฮาน่ะเป็นเทื่อทำอิฐเฮานี่แหละบ่รู้พี่น้องจ๋า
โอ้ยก็เคยไปปลูกน้ำเขาหั่นแหละ
ไผรู้อิหยังก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
อืมเฮ็ดบ่ถือกะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้อง ผู้เคยปลูกมัน
น่ะ ทางนี้บ่เคยปลูกจักเทื่อ
ให้แล้ว เขาบ่แนะนำว่าให้ต้นน้ำฮ้อนจุ่มๆซะก่อน
โอ้ยบ่เฮ็ดได้สูตรเห็นว่าบ่เคยกะ เอาสูตรลวกกินนะบ่เลยนี่
หน้าวันเลียนแบบตายทับเบิด
ลุงไข่เด้อเราสิปลูกสามพอลูกสิเพิ่นสิจุ่มน้ำร้อนสิปลูกเด้อ <laughs> โอ้ยอย่าบอกให้หัว
คันนั้นน่ะก็ลวกกินยอดซะก่อนบ่จังปลูก
มาพันลำมันนำกันเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้อง
ตั้งคกหมกไว้นะคะ
สวัสดี
พันละมัน
โอ้ยพี่น้อง แค่เห็นก็เมื่อยแล้ว
เริ่มคาดแล้ว
บ้านได้ปลูกซ้ำ
เริ่มคาดไม่ถ่ายแล้วมันว่า
บ้าวหมีบ่ได้สะอ่อนดอกพี่น้องเห็นคนนั้นคนนี้ปลูกอ้อยปลูกมัน
มันเมื่อยวะ
คอยเห็นตอนเขาขุดแหมขุดปัดขุดอันยามแรงเนาะแดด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 ดินแห้งๆจะพากันไปขุดปักปักอยู่
งั้นงั้นขี้หนักตอมหูตอมตาอยู่
โอ้ ปวดสิแล้วแม่
เอาไอ้แนวอันนั้นมางัดพอเคยแนวงัดเนาะ
บางคนเขายังบ่ทันได้ขุดแล้วก็มีเด้
เอ๊ะ โอ้ยาวผมย่องจอนสิยากยังพอคนสร้างเลย จ้างรถไถเขาลุยอยู่แล้วเก็บก็เก็บโลด
ซุมื้อแทบสิบ่มีป่าหาเห็ดแล้ว เขาเริ่มปลูกอัน
เขาเถิกดินเป็นไฮมัน
มันน่ะ
มันมาแล้วนี่ข้างห้วยยายลีนแต่เก่าเห็ดปวกออกดีดี
โอ้โอ้ปีนี้บริเก็บดอกป่ะ
โอ้เขาไถมาแล้วปลูกมัน
จนเขาปลูกแหละ
อืม
แต่เก่าเนี่ยออกดีเนาะเห็ดปวกแค่นี้นะ
แม่น
ดีมันออกว่างนี่นี่
นี่ ที่ว่าก็ไทยแล้วเขาเก็บประจำ
ทั้งเทิงเนาะ
มันเขาก็บ่ได้ไถขึ้นฮอดพี่ดอกฮอดแต่หัน
เกือบพอด
บอยส่วนใหญ่ป่าแถวหมองอื่นก็เริ่ม
อันนี้เวลากินแล้วจะเบื่อ
อันเธอเฮ็ดร่องบ่นี่นะคือไถ
ไถเป็น
แต่เวลาไปปลูกแล้วล่ะ
ล่องล่อง
มันขึ้นมาเอาไปหนึ่งได้ว่าซั่นเออ
เดี๋ยวล่องนะ
จะมาเลิศแท้
สวัสดีท่านผู้ชม
พันธุ์อะไรพอ
เลี้ยง
เอาก็เห็นให้เบิ่งนี่นะนี่เนี่ยพัน
เธอจะไม่ตายด้วยน้ำมือฉันเหรอ
พันเอียงนี่นะ
ทันตาโตตัวนี้
ทันตะโต
อืมเบิ่งนึกว่าตาบ่นะ
เออ
โต
ภาษาบ้านเฮาก็พัน
เฮ็ดแล้วนะควันตางอนนะ
ภาษา
ตัวแซ่นะ
ภาษาบ้านเฮาก็
ควันตางอน
ควันตางอน
พัน พันตาใหญ่
ควันตางอนน่ะบ่ได้สูงเด้เมื่อกี้เพียง
แล้ว คนเออ คนตะงอนน่ะมันสั่นๆเออ
เออเพียงนี่นี่หักหัวนี่โถ
เอาหัวใหญ่
คนตางอน
เออหัวนี่เป็น
สาวน้อย
อันเนี้ยอันเนี้ยมันสูง
สูงล้ำนี่นะ
สาวน้อยฟ้าเปื่อย
หัวบ่ใหญ่อันนี้นะพันตาโตนี่
สาวน้อยฟ้าเปื่อยนี่คือพันอ้อย
หากมันบ่มีแล้วเอามาที่หน้าเฮาก็บ่ใส่
โบใส่ตัวไหน
บ่ใส่พันตาโตนี่ใส่แต่ควันตางอน
อืม
ใส่แต่ควันตางอนอย่างเดียวโลดบัด
เราจะไปเอาเจโพละเราได้พันมาใหม่
จากพันแดนเป็นหัว
เราว่าปีหนาจะมาเอา
เรื่องพันธุ์ใดกับหัวผู้อันคำมันงามนะ
มันครัวได้
เนาะ
อ่าครัวได้
อู้อย่าง
คล้ายๆคือเขาเนาะพันนั่น
เออนั่นแหละ
เออ
พันนี่
เออ
แต่แท้กับเขาพันเดียวกันมันบอกไปเบิ่งของหมู่ป๊อบแต่จะได้แนวเขาปลูกของเขา
มันก็ขึ้นกับอาสถานที่พร้อมพี่น้อง
แม่น
คันแบบดินงามมันก็
มันงาม
มันจะออกมานี่พอ
งาม
หึ
ส่วนใหญ่นะเป็นดินดงนะดินดำๆนะ
เออ งาม
งามอันนั้นนะ
ดินดงน่ะ
ที่เขาอั่น
สิเพชรแถวบ้านนั่น
ทางป่าจูดพี่น้อง
หัวดงกระดาบ
เออ
ซุมื้อนี่
เขาบอกว่าแล้วระดับหนึ่งแล้วมัน
ป่าดงเขาก็บ่ได้ยั่ง
อืม เห็นบ่ทางไปบ้านนั่นหัวขะโยงน่ะ
ปลูกมัน
อ่า
ทางป่าเห็ดให้
สมัยแต่กี้น้ำมันน่ะบ่ได้มีอันเขาบ่ปลูกในแถวบ้านนี่เพราะว่ามันบ่มีหม้องขายเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี่ก็หม้องขายก็หลายหลาย เขาปลูกมันก็หลายเฮ็ดกันผู้ใดมีที่ว่างก็ปลูกมัน
อันนี้เอาออกบ่พอ
หักออกลงลีออกเอาเอามือลี
คือบ่ป่ามันโป่ง
บ่ก็หาลีมันแตะให้มันขึ้นใหม่
อืมถ้ามันน้อยๆบ่เป็นหยังแม่นบ่
อืมมันออกงาหักขึ้นรถ
แต่ส่วนใหญ่บางทีเขาปลูกแต่เมนาเมษาตั้งแต่กุมภามีนาพู้นน่ะ
แม่น อืม เขาเห็ดพันธุ์เห็นอันนั้น
แต่ว่าปีนี้แห้งแล้งสาเหตุที่ปลูกหลานะยายลี่น่ะ ดินแข็งไถบ่ได้ แห้งแล้ง
แดดกระแดด
ฝนมันก็ตกสองมื้อจั่งได้ไปไถ
แห่ง แห่งไทยได้อยู่นาข่อยมันเป็นดินที่ใส
ตอนเฮ็ดหัว
ก็เลยปลูกนำหลัง
มาใช้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวป้าซุ่มผักเลยได
อืม
ขึ้นกันเนาะมันทำแดดมันฟ้ามัน
ดินน่ะ
พัน
ดินทราย
ขึ้น
บ่เป็นปลูกบ่ได้ตายค่ะ
บัดอันเฮาเฮ็ดร่องแล้วฝนตกมาสิบ่ลาบกันเบิดบ่
รับมันบัวมัน
บ่มันก็บอกค่ะ
เฮาเฮ็ดคู่ใหญ่เฮารถไถใหญ่เฮ็ด
เอาคู่เลิกสูงๆนั่นแหละ เดี๋ยว
อือคู่ใหญ่เลยนะ
เพื่อมันเจือน
หน้าเพิ่นน่ะหน้าดินทรายพี่น้อง เรื่องของเรื่องคืออันบุ้ยไผไปเฮ็ดหน้าทงพุ่นเนาะทงเดียวก็เฮ็ดสิเฮ็ดบ่แล้วแล้วยายลีว่า
ของเราน่ะแถวเดียว
แถวเดียว หน้าแถวเดียวเลี้ยนให้ลงเนี่ย
อืมเพชรเจ้าตาย
เออ
ของเจ้าก็คือกันอะไรสวรรค์น่ะ
เขาแล้วไว้นะจ๊ะ
ปีนี้เพิ่นสิเฮ็ดซิปให้
ของเขาดำสามสี่มือหนึ่ง
ดำมือเดียวแล้วบ่พี่น้องหน้าลาก็อย่าไปสะอ่อนเถอะสะอ่อนแต่ตอนเขาขายข้าว
เมื่อย
อืม
ตอนเฮ็ดนี่ก็แทบตาย
เอาบริขายค่ะ
มีบัตร
แนมเบิ่งแตะโมเพิ่งบ่ได้สิแล้ว
แถบตายซื่อๆบ่พอนะจ๊ะบ่จักพุยบ่จักน้ำมัน
มันก็มีบัตรสะอ่อนคือกันเนาะบัตรเขาขายเขา
ทุนเธอต้องพร้อมนะจ๊ะเห็ดนาน่ะบ่ได้ซ้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
การเฮ็ดหยังกันนั่นแหละบ่ได้แต่เฮ็ดนาเนาะการ
หนึ่ง
แม่น
ปลูก
ปลูกมันคือกันเลยพี่น้องเอ้ย
อิหยังแล้วแต่ มันก็ต้องดูแลรักษา
ลงทุนหลายเลยปลูกมันนี่แหละ
ต้องแบบ
เฮาบ่มีรถเฮ้ยจ้างเขาเบิดแหละ
ทุกอย่างต้องเพียงพอ นี่คันปลูกขิมไว้ซื่อเจ้ามีทางสิได้
บ่ได้กินค่ะ
เออเจ้าต้องรักษาใส่ปุ๋ยใส่อิหยัง
ฮอดบริก้นพุ่นแหละ
ดูแลซับหญ้าทางหญ้าคันปลูกธรรมชาติก็บ่ได้อีก
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
ธรรมศาสตร์สิลงโทษ
พูดแล้วตัดหญ้าจน มันใบมันจะเริ่มเหลืองแล้วก็ปล่อยบาดนี้
อืม
แต่ว่าขึ้นกับบางปีเด้คล้ายๆคือเฮ็ดเฮ็ดนานี่แหละ
แม่น
เออพี่แล้วนี่เฮาบริโลกหยาพี่แล้ว
ปลูกมันปลูกอิหยัง เฮ็ดนาก็บางปีก็ปีใดฟ้าฝนดีก็
ลูกหัวแถวหัวแถว
ข้าวก็ดีเนาะปีใดแห้งแล้งหญ้าก็หลายข้าวก็บ่งาม
ที่เหลือมันก็
มันคือกันปีใดบางปีเขาว่ามันเน่า ปีนี้เขาว่ามันเน่าหลายเด้
อืม
ปีใดฝนตกดีเนี่ยแล้วก็ตกตลอดมันก็เน่าในหัวน่ะ
บอกคัน เอารถไถน้อยไปไถว่านหญ้าขึ้นว่างเทิงนี่ก็ได้หรือบ่
อือ
ว่านหญ้า
อย่านะวันทั้งลุ่มพุ่น
ทางลุ่มบ่
แม่น มันเป็นแต่บ่งามบ่งามลุง
แล้วลุ่มบ่สิเฮ็ดหัวอีกเลาะ
ไหน
บ่แล้วตัวเห็นแล้วอยู่ทางในตัวมันลุบอันนั้น
โอ้ยเฮาเฮ็ดแล้วแล้วหัวนั่น
ตัวตัวตัวทั้งต่อไปหาบ่บ่
พันหัวโพนน่ะเด้พันตรงหัว
เออ
แล้วแบบว่า
โพนลงไป
มองให้มันรูปชงทำให้เด้
มันย่านปวกมันมากินหั้นนะ
อืม
ไปตามมันสิบ่โอเคไปได้แล้วว่าสิเอาหญ้ามาหว่านนะคะ
อันแนมมาประเทศพากันมาตัดลำอ้อยนี่คิดว่าอั่นสิมาไถเดินบ่สิปลูกอีกบ่
ว่าหยะ
<laughs> จนสิบ่มีทางย่างหวะ
โอ้ปลูกให้มันเลี้ยวก่อนเด้อเนี่ยนั่น
ไม่ คันไทยแต่ค่าคอกเพื่องลงมาสุดนี่ก็ได้หลายเติบแล้วนี่ไปหา
อืม
ปาด
กกจิก
บ่บ่บ่การในหัวงัวกันหู
ขึ้นมานี่หัวก็เฮ็ดแต่ค่านั่นแหละไปหาเที่ยวของมานี้
อย่ามาว่าเฮ็ดอยู่หันก็เกือบตายแต่บ่มีไม้
อืม
อืมแม่น
เรือลอย
ขนาดว่าไม้ทั้งรางนะ
ปลูกก็แม่นสิปลูกซื่อๆได้เฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนอีก
จนบ่มีตัวเล่มหัว
เฮ็ดบ่ดีก็งัวเขาก็
มัน
กินของเจ้าถอนของเจ้าอีก
อยู่หันน่ะมันอาศัยว่า ด้านน่ะก็ของวิหารเฮ็ดแล้วด้านนี้ก็ของอีสานเฮ็ดแล้ว
อืม
ทั้งตัดทั้งเทิงมันก็เฮ็ดแล้วเฮาไปเฮ็ดแต่ด้านเดียว
อืม
ไปเฮ็ดหัวจนเบิดน่ะลงทุนน่ะก็บ่ต่ำกว่าหมื่น
ว้าย ยาเท่านั้นแหล้ว
เพราะงัวกินมันเบื่อบ่เนี่ย
เออ
เออ
เอา
คนละพันบางพันน่ะมันตายคาสวนแล้วเด้
เจ้า แต่ลงทุนเฮ็ดหัวนี่
อ่า
วันจางอนน่ะเซ็ตเลย
ก็
พันเอียงพันอันใบแหลกนะเขาว่า
ปลายมันนี่บ่เอาติ
ไป
เข้าสวนแล้วคือตายคาสวนเลย
เอาลงเลยบ่
ตัดถิ่มเดินตัวปลายมันน่ะตัวตัดใหม่โลด
หลังตูก็กินงอนเฮืออะไรท้องอืด
อัน
สมมติว่านี่นี่นี่
ท้องอืดขึ้นแล้วก็ปัวบ่เศร้าแล้วก็ตาย
ตัดใหม่นี่ เอออย่าให้มันแตก
เป็นหัวกระยองอะตายสามโตะเขาสวนเขาเลยตายคาสวนเลยเด้
นะ
เนาะ
ตาย
มันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียคือกันเนาะ
ตอนนั้นสิแม่นตอนเขาฉีดยาแล้วทำแบบนั้นนะ
เพราะว่ามันน่ะมันกินลงไปมันอืดท้องและท้องมันไข่โลด
อ่า
ยางมันลายเนี่ยนะนี่
อ่า
อืม
อืม
แบะกินอีกยังตาย
อืม
แบบปลาแหลกเบิด
มัน มันยืนท้องน้ำยางมันน่ะได้ลุง
เขาก็นบอยู่
คันมันเหี่ยวมันกินบ่เป็นหยังเขาเว้าน่ะคันใบมันเหี่ยวน่ะปลายมันเหี่ยว
ป๊าด ใหญ่บักคัก
อีนาย
น่ะมันกิน
หนึ่งเนาะ
อันนั้นนะบ้านบ้านนาการนะบ้านอันชีวิไลแล้วว่าตัวบักท้องอืดท้องเพ้อนั่นของงัวนั่นแล้วว่าใส่อ้อมขอกแล้วว่า
อืม
ตัวมันง่วงบ่เป็นหยังตัวบ่ง่วงกินบ่เป็นหยังเอาไว้ข้างกลางแล้วว่า
อืม
ทำมามันก็กินอยู่ขอกก่อนแล้วบ่ได้เจอเลยก็บ่หาแต่บอกยากแล้วว่าตัวหน้าก็แต่ก็บ่ปล่อย
ป๊าดคือแข็งแต่พออืม
มองพี่มันสิพันน่ะ
ลำมันใหญ่
มันสิพานอกพันบ่ได้ดอก
เซ็ต เนื้อบวมเบิด
มันหาเลือกลำน้อยวัน
บอกแหว่งๆนี่มันเซ็ตแล้วนี่นะ
ยัง
ยังบ่
ยังลำมันเป็นอยู่มัน
โอ้มันมัน
เสร็จนั่นแหละมีแหน่งอยู่เอานิ้วมือขูดมึงดู
มันปลายมันน่ะ มันปลาย
มันคือเบาใช่สะ
หั่นเรียบ
ลำมันเนี่ยมันทนทานมันบ่ได้ตายง่าย
เบา เบาคือมันตายนี่แหม่
มันพาวข้างในอะ
เออ
เวลาไปแช่น้ำมันก็อุ้มน้ำเข้าไปในนี้มันนี่
อ่า บ่เบาเฮ็ดจะได้ลำมันคือก็กลางง่างงี้
ต้องไปเลี้ยงอีกบ่ดีนะโกไปเนี่ย
อืม
บ่บ่ได้เลี้ยง
บ่นี่เวลาเขาเสียเขาก็เบิ่งเอา
เนี่ยบัดปลูกได้สิฮู้ซะเสียป่ายมันสิคือเป็นอยู่บ่
โอ้ย เขาก็หู้แล้วนี่เขาเบิ่งตามันนี่นะ
อย่าจับอย่าหลายแบบเลย
คันมันสอบมันน่ะก็ลงทั้งควงหมดแหล้วเหยียบถมเอาถมเอาเลย
มาเบิ่งตามันก็หูนี่นั่น
มันสิฮู้กูบ่รู้เรื่องก็บ่รู้
โอ้ยหูแล้วเบิ่งหูเลย
บางลำมันจะตะไรเป็นป่ายเป็นโกกนี่
เป็นเรื่องอยู่วะ
ต้องอาจจะปีนตาขึ้น
เป็นตาลมมันก็สัตว์ลงๆแล้วก็ค่อยโค้งขึ้นมาไหมเรื่องยังว่าสิได้ลงพื้นพญานาคว่ะเอาตัวงูขึ้นมาเลย
บ่ได้ลำบากลำบากกับตอนปลูกเด้อพี่น้องปลูกแล้วก็ขุดขุดมาก็มานั่งพานนั่งซับอยู่หั่นโอ้กลัวสิแล้ว ได้หลายก็ลำบากอีกมานั่งซับ
อืม
ถ้าได้น้อยก็บ่บ่จุบ
บ่ได้ซับรถเขาสร้างมาโลดของมันมีแต่สีเตริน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 มีแต่โต้งแล้วก็ตากโลด
สีก็เสียอีกนี่คล้ายๆคือเข่าหั่นแล้ว
เออก็เสียอยู่ดอก
เสียค่าเขาสี
ฮะ อิหยังวะ
คุยอยู่ใส่
มานั่งตาก
เออเออเออ
เขาก็ตัดละ
โอ้ยเอาไปซื้อเอาในมันผ่านมันสองพันบาทเท่านั้น
อืม
โทษนะ มันเจ้าสิได้จักบาทบัดนี้ฮะหาเบิ่งหัวมันก่อน
เออ เอา
นั่งซับอยู่นี่แหละ สิเฝ้าไปใส่บ่มีแนวเห็ดมันแล้วไว้นะแม่
โอ้ยรอผมเนี่ยร้อยกดมาแล้วเลยกองท่วมหัวนี่เจ้าของที่
รู้เขาเคยขวดแล้ว
ซ้อมเบิ่งบาดควัด
มันสิเป็นอะไรเนาะ
คอยสิไปนั่งซ้อมเบิ่งซื่อสิบ่ซอย
อืม บ่แล้วก็ว่านหมู่คือกันแล้วว่าถอนมัน
บอกแล้ววันเฮากับอันเฮาก็ดำหน้าแรกเฮาก็ซ่อมเบิ่งมามีก่อนนั่งซ่อมเบิ่ง
อืม
มีเวลาบ่คะสิได้พากันไปตัดหญ้านะติหนึ่งสองสามเราบ่ยากเลยเราสมุนเราหลาย
อืม มาทั้งซ้ายทั้งขวาพู้นก็คือเก่าเลยต่างคนต่างดำเห็นบ่ปีกายนี่ไผสิมาใกล้ไถนาได้บักหลายเราก็เผาน้ำหนัก
ใช่ดอกกินเราได้น้ำเด้น้องเราเลย
ทั้งนี้ก็เผาน้ำหนักได้ก็อ้อมแม่มใช่นี่แหละ
มันสิเกิดอยู่ที่บ่กินแล้วนะ
คนรวยเขาเขาบริโภค เขาบ่ได้ค่อยกินข้าวนะ เขากินแป้ง
อืม
เห็นบ่แป้งมันจั่งขายดีพวกมันพวกนี้
อืม
มันมันเฮ็ดพวกอ่าของกินอะไรพวกขนมพวกเส้นพวกเนี่ยพิซซาพวกเบอร์เกอร์หยังมันใส่แป้งหมดเด้
อ่า
โอ้ยค่ะ
พวกอันเนี้ยงเอเออะนะปิ้งอันอันเพิ่นอบ AFC เพิ่นเด้
มันเสร็จแล้วเนาะ
ขายนะ
พวกน่ะบ่มากบ่คือพวกอันนั้นน่ะ
คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหยังมันก็ทำมาจากแป้งมันแป้ง
แม่น
มันโฆษณาให้บ่
นั่นก็มากก็คือกระพูด
ขาย
ขนาด
บ่
ทั่วโลก
เมียมันสิออกลูกมันยังห่วงกิน
ใช่
วันอังคาร KFC เด้มันจันทร์น่ะเด้มาเมียอื่นน้ำลายมันนั่งอยู่ด้วยข้างเมียออกลูก ว่ากินนั่นขาไก่อ้างเมียกาจะบ่วยบ่วย
ต้องผ่าขาวๆยำปกยำปกเลยนะทุกคน
อ่า
ทางนั้นคือสิหูอยู่ว่าปลูกแบบ ถ้าฝั่งอีสานเขาจะปลูกแบบ
ปะคนเรียบร้อย
เป็นอาชีพเลยอะ
อืม
มีแต่เฮานี่แหละบ่ฮู้อิหยัง
อันนี้ก็ปีแรก
อืมเป็นหยังบ่
ไปก็เสียบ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 โอ้ยอันเขาเฮ็ดอันนั้นเขามีรถเด้อเขานั่งในรถอันนี้มันไต่ไปตามร่องนั่นน่ะ
เสียแล้ว
เนาะ
เขาจับจุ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 บเออเออ
มันเป็นมันเป็นคือรถไถอันนี้บ่มีอันนั้นอะนะ
แล้วคนนั่งในท้ายน่ะเสียบจุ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 บไป
มันเหมือนบ่
รถไถแบบของลุงเลินหั่นน่ะคล้ายๆแบบนั้นน่ะ
เออ เห็นบ่อันพวกอัน
ออกมารถแต่ได้ตาย
เอาไปสอนมาเลย
โอ้ย สอบยังว่าว่ามือหนึ่งตรง
โอ้ยว่าแต่พ่อใหญ่แอนนั่นแหละ
โอ้ เกือบมันถึกตา <laughs> ใครอยู่ดอกตามัน ไม่ใช่ตาเรา
บ่มีกับเงินเดือนออกก็บ่พอจะเลี้ยงนะบ่เนาะ
จะเลี่ยงอะไรอีกยายลี
เลี้ยงกับปุ่นตัวเนาะของมัก
กินจนห้างออกพุ่น
แม่นบ่ว่าอุ้ยสะมันผ
เลี้ยงหลาย
ถ้ากินบัดเมื่อบุญ
กเนี่ย
เป็นใช่อีกแหละเอาไปไปจมใช่
บุญละโมงเลยเด้
วันที่28บ่
อ่า
ที่29วันที่29ในบุญผ้าป่าบ้าน
บ่าวหมี
บอสใหญ่
เก้า สามสิบกับลำเลือง
เอา
สามเก้ารถแห่
โอ้ลายมือคักๆ
มาแล้วนะ
รับเรื่องอันวงอะไร
วงโปงลาง
บ่แม่นอันนี้นะเอลวงเอราวัณนี่บ่เอา
เอา
เออ เอราวัณ
มันละบ่นั่นก็เวทีน้อยๆแกร่งแยะแกร่งแยะ
เอราวัณเหรอ
อืม
ดาวยังวะ เพชรรวมดาวมันบอก
เออ เพชรรวมดาว
ดาวล้อมเดือน
สิไปล่ำอยู่ไสก็ล่ำคำนะไม่ได้เบิ่งดอกพี่น้อง เบิ่งแต่มือเดียวมือในงานเฮือนนี่แหละอยู่จนแจ้งบ่เคยอยู่เบิ่งหมอลำจักเทื่อ
หัวกูก็มานอนบ่รับหัวกูได้ยินเขาส่งกูไปก็น่ากว่า
อันที่มันอยู่ซอดแจ้งแล้วบ่แม่นว่ามันเบิ่ง
เต้นค่ะ
มันเต้นหน้าเวที
เรือหยัง
จะเข้าเล่นเรื่องอิหยังดอก
กะบ่สน
ทาแต่ยาวอย่างเดียว
เรือหยังก็
รอแต่มันเตย
ผู้เฒ่าไทบ้านอยู่ในอยู่ในบ้านน่ะเขาจนเว้า เขาว่าไปเต้นนะฮะจนแจ้งโพดโพเขาว่า ใหญ่ทำได้ด้วยนะ
อืมจ้ากูละพันมาสิเบิดเลย
จัก
ง่ายขึ้นได้อีก
อืม
สับต้นบักหุ่งก็ใหญ่ซ้ำมาแล้ว
มันสิเดือผ้าบ่
ถึงว่ามันมัน
อ่าถ้ากตัดละมันสองมือแนมไปยังยังติดสวนอยู่คือเก่าแต่พอตัดละมันนี่ก็สิสี่ห้ามือหมด
เงาเลย
มื้อแรงต้องใส่เบิดคืนนะ มื้อนี้เละให้มันแล้วเบิดมื้อเบิดเวรมันต้องแล้วแหมช่วยกันยามแบบ
ก็ตัดไว้ปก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 
เฮาบ่ชินไงเฮายังมานั่งนับตามือ
มันกูสิปกบาทหนึ่ง
มีการแน่อยู่
เอา
โอ้ยกาเอาสำค่าสอบค่าสอบ
บ่เมื่อวานนี่อันนั้นมันตายน้ำลายนั่นน่ะพอจะเผาทิ้งนั่นน่ะนั่นงัวเสีย
ระวังเล็บลาบมัวจ้ะ
นั่นเดี๋ยวอีเว้ยมันก็เริ่มเสียบแล้วเห็น
เออ
เราเสียบตะวันนี่ทางซ้ายทางเสียบ
เขาเสียบน้ำบ่ พอฝนตกมาเขาสิได้ปลูก
อืม
อันในบ้านนะบ่อนะเขาจูบน้ำใส่ตั้งแต่เขาปลูกแต่
บอก
เดือนสอง
สบายดีพี่น้องเก็บลำมันก่อน
เดี๋ยวเนี้ เขียวไปแล้ว
จนหมูสิจบแล้วก็มาสำบาย
เออบ่เห็นเนาะพี่น้อง
ฟ้า
บอกกี้นางบัง
หาวะเขาเปิดจัง
เอาไปแซ่บ่วันนี้นะ
อืม ตัดแล้วเราก็ไปเส
แซ่จักมื้อวันนี้
แส่สิบสามสิบนาทีก็เอาขึ้น ใส่กระสอบตั้งไว้ตั้งไว้
ปลูกมื้อใดเนี่ยมื้ออื่น
เนาะ
อืม
คันเราตัดแล้วไว้
มื้ออื่นนึกว่าจะขึ้นต้องเขาเฮ็ดให้มัน
แสดงมื้อนี้ต้องเมาให้เบิด
พวกขายกระแลมเห็นหมาอยู่จ้ะ
เดี๋ยวตอนแรงๆจั่งสิอั่น
จะบ่ได้ไปขายไอติมบ่มื้อนี้
เขาสิมาตัดเนาะเออบ่แม่นเขาสิมายกร่องให้
บ่ ของว่าสิบอกสวอนว่าน่ะว่าสิหยุดใส่มัน
เออถังของตานั่นบ่
เออ
ตอนนั้นเราสิเอาถังใหญ่บ่บัดนี้
หั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮียนพันละมันไวๆก่อนมาฮอดนี่
แต่แล้วเขามีซาเล้งก็มาเอา
เนี่ยมันน่ะคืออัดไว้ที่ถังใหญ่
สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ทางหนึ่งของพ่อเหมย
นั่นแล้วถังหนึ่ง
ครอบครัวเรานะจ๊ะไปแล้วสบายดีเด้อ
ทางเอามาใหม่นะ
รอติดตามพี่น้องว่า
โอ๊ยกะ
หัวสิใหญ่บ่
อืม
รอติดตามพี่น้องมันสิหัวใหญ่ซ้ำสวรรค์อยู่บ่
ก็ต้องดีเหมือนคนปลูกสิ
เออ มันบ่งามไปขุดหา
อืม